仮面ライダー。
สวัสดีครับคนวันนี้นะครับผมจะพูดถึงการอัปเดตร้านเสื้อผ้า เป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะที่ผมชอบมากๆเลย มาดูกันว่าคืออะไรไปลุยกัน ทุกคนเนี่ยเอ๊ะเสื้อผ้าไหมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นคือตู้โกสีแหละครับ ไปดูกัน ไปที่ตู้เลย อึ๊บไป ตึ๊ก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  save มาดูซิมีอัปเดตอะไร ตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้ทุกคนปกตินะครับจะมีแค่2ช่องนะครับตอนนี้มี3ช่องแล้วนะครับปกติจะมีแค่ช่อง Search Creator ID กับช่อง Search Design ID อะฮะตอนนี้มีอีกช่องแล้วช่องนี้คืออะไรมาดู เอาละช่องนี้คือให้โพสอะไรก็ได้ให้พิมพ์อะไรก็ได้อย่างเช่นผมจะพิมพ์ว่า Disney เอ๊ะไม่เอา ล็อกดีกว่า พิมพ์คำว่าล็อก อยากหาเสื้อแบบล็อก search ไปเลย เจอไหมตึ๊บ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  นี่เป็นหินนี่เสื้อเนี่ยครับเสื้อชาวล็อกนะมันจะขึ้น ล็อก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 ประมาณนี้ทุกคนมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปตามเรียกว่า ไปหา ตาม ID คนแล้วนะครับตอนนี้สบายมากเลยนะพวกหินอย่างนี้นะครับก็จะเจอแก๊งล็อก นี่ สมมุติว่าเรา search road ถนนเผื่อใครอยากทำถนนป่ะ ROAD AD road ถนน search นี่ก็จะเจอถนนมีนี่ไหม นี่อะไรอ่ะหมวกถนน หมวกถนนก็มีเสื้อถนนก็มีนี่ครับก็จะเป็นแก๊งถนนอย่างนี้ ทำให้เราสบายมากๆเลยนะครับเวลาเราทำนะ โอ้ ชีวิตดีไหมทุกคนชีวิตดีแล้วตั้งแต่เขาอัปเดตอันนี้มานะนี่เจ๋งมากๆเลยนะครับ นั่นแหละครับทุกคน ผมแนะนำเลยนะ ตู้เนี้ยต่อไปเนี้ยจะ custom อะไรอยากได้อะไรนะ search ได้แล้ว วันนี้เบสก็ไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย